พาทีมงานมาหาปลาไหลครับวันนี้พรานมึกพรานดำพรานเสือพรานไก่ นักกีออกป่าออกทุ่งสนุกสนานกันไปครับกับทีมงานชุดใหญ่ของเราตัวแรกมาแล้วครับ ดูครับ โอ้โห ไม่รู้ก็เกือบแล้วครับ ตัวนี้โอ้โหดูครับแต่ละตัวตัวที่ห้าครับ โอ้ย นี่สองตัวเนี่ยไหลยักษ์ <laughs> หกเจ็ดตัวครับวันนี้ ได้มาก็มาต้มกินกันครับ ต้มเป็ดปลาไหลครับ
ผงนัว
อีกเมนูครับขั่วปลาไหล
ครับผม
โคตรยังโคตรเขา
แล้วร้อนแล้ว
ขั่วปลาไหลหอมๆต้มเป็ดปลาไหลครับ ดูตอนปลาไหลครับ ดูตอนปลาไหล มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกัน กับทีมงานชุดใหญ่วันนี้
เนื้อเหนียวไหม
แซ่บๆครับ
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่จริงใหญ่จริงปลาไหลวันนี้